รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
Brother. Mummy. Daddy. Grandma. Grandpa. Sister. Brother. Mummy. Daddy. Grandma. Grandpa. Sister.
Book. Bag. Crayon. Pencil. Blue. Red. Yellow. Green. Book. Bag. Crayon. Pencil. Blue. Red. Yellow. Green. Ball. Doll. Teddy bear. One. Two. Three.
Ball. Doll. Teddy bear. One. Two. Three.
เปิดหน้าห้านะครับ ครูให้นักเรียน เขียนชื่อ brother mommy daddy grandma grandpa sister นะครับ ในรูปดังต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง brother brother คนไหนนะครับ นี่คือ brother mommy daddy grandma grandpa sister brother คือ คนแรกเลยครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อ brother เขียนลงในนี้เลยนะครับ and คนที่สองคือ mommy โอเค mommy คนที่สามคือ daddy นะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อตามรูปดังต่อไปนี้นะครับ นักเรียนเปิดหน้าที่หกนะครับ โอเค ดูว่าสิ่งอะไรบ้างที่เราพาไปโรงเรียนบ่อยๆนะครับหนึ่ง number one book number two bag number three crayon number four pencil โอเค so ให้นักเรียนลากเส้นดังต่อไปนี้นะครับ หรือจับคู่กันเลยดู book หาคู่ของ book นะครับ โอเค แล้วก็ number two ลากเส้น number three number four โอเค เก่งมากมากเลยครับ ให้นักเรียนกลับไปทำการบ้านด้วยนะครับ teacher ให้นักเรียนเปิดหน้าที่เจ็ดนะครับ ดู number one is ball number two it's doll number three teddy bear โอเค so teacher ให้นักเรียนวงกลมในรูปดังต่อไปนี้หนึ่ง number one คืออะไร ball Number two, doll. Number three, teddy bear. โอเค so ให้นักเรียนไปหารูปดังต่อไปนี้ว่ารูปในรูปภาพเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับ รูปภาพเหล่านี้มีอะไรบ้างให้ตรงกับ ball ให้ตรงกับ doll ให้ตรงกับ teddy bear เรามาหากันเลยนะครับหนึ่ง ball ball มีกี่อัน มีกี่ลูกนะครับหนึ่งวงกลมเลยให้นักเรียนวงกลมสองสามโอเค very good หลังจากนั้นให้นักเรียน หา doll ต่อนะครับ นับ one two and three และก็หลังจากนั้นเราก็หาหา teddy bear ต่อนะครับ มีกี่ มีกี่อันนะเรานี่ teacher หาไม่เจออีก เรามาหากันเลยช่วยช่วยกันหานะครับหนึ่งสองแล้วก็สามโอเค มีทั้งหมดสามนะครับ เก่งมาก ๆ เลย ให้นักเรียนกลับไปทำนะครับ